ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียง Yuri สุดท้ายก็พ่ายรัก ตอนที่ 22 ถือว่าเป็นโบนัส รู้สึกว่าของช้อปปิ้งจะเยอะเหมือนกันนะครับ กรวุฒิเอ่ยขึ้นกับพริมา ส่วนนายหญิงปรวีรู้สึกไม่ชอบใจนักที่สองคนนี้ทำท่าทางสนิทสนมกันแบบนี้ มันรู้สึกขวางหูขวางตายังไงไม่รู้ ใช่ค่ะ ฉันเคยมาช้อปปิ้งที่นี่หลายครั้ง แล้วก็มีอีกอยู่ทางฝั่งโน้นค่ะ มีของเยอะมาก เลือกซื้อจนแทบกระเป๋าฉีกทุกที งั้นเราไปเดินดูของกันดีไหมครับ กรวุฒิเอ่ยชวน พริมาพยักหน้า แต่กลับถูกมือเรียวของปรวีคว้าข้อมือเอาไว้เสียก่อน พร้อมกับส่งสายตาไม่พอใจมาให้ เดี๋ยวฉันจะพาทัวร์เองค่ะ ไปหลายๆคนสนุกกว่า อีกอย่างฉันก็เป็นเจ้าถิ่น รู้เยอะกว่าคนที่เพิ่งเคยมาไม่กี่ครั้งซะอีก พอปรวีเอ่ยออกมาอย่างนั้นแล้ว จึงไม่มีใครขัดขึ้น ดังนั้นนายหญิงแห่งพิพัสรานนท์จึงพาทุกคนทัวร์ห้างสรรพสินค้ามีชื่ออีก 2-3 ที่ แล้วก็เป็นจริงอย่างที่พูดคือ ของทุกชิ้นดูมีเกรด แต่ราคาไม่แพงอย่างที่คิด กรวุฒิกับนรีนนท์ชอบกระจายแทบจะล้นมือ ในขณะที่พริมาทำได้แค่เพียงชื่นชมด้วยสายตาเท่านั้น เพราะตอนนี้เธอไม่มีเงินติดตัวมาเลยสักบาท ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับปรวีทั้งหมด ไม่ชอบหรือครับ ไม่เห็นซื้ออะไรเลย กรวุฒิเอ่ยถามขึ้นเมื่อสังเกตอยู่นานแล้วว่าพริมาสนใจหลายอย่าง แต่ไม่ยอมซื้อสักอย่าง พริมาไม่ตอบ เธอเพียงแต่ยิ้มบางๆให้กรวุฒิเท่านั้น คุณพริมาชอบอะไรบอกได้เลยครับ เดี๋ยวผมจัดการให้เอง เต็มที่เลยครับ ไม่เป็นไรค่ะคุณกรวุฒิ ขอบคุณมาก ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับ ผมเต็มใจ พริมาค่อยๆหันไปมองผู้หญิงตัวสูงที่ยืนมองตาขวางด้วยท่าทางไม่ชอบใจอยู่ข้างๆ ไม่ดีกว่าค่ะ ซื้อไปก็ไม่มีที่เก็บ คราวก่อนที่มาฉันซื้อไปเยอะพอสมควรค่ะ ในจังหวะที่กำลังคุยกันอยู่นั้น เสียงโทรศัพท์ของกรวุฒิก็ได้ดังขึ้น ทำให้เขาขอตัวไปรับสายอีกทางหนึ่ง ส่วนนารีนนท์กับลินินก็พากันเดินไปดูเสื้อผ้าอีกมุมหนึ่ง ดังนั้นตอนนี้จึงเหลือเพียงเธอกับปรวีเท่านั้น คุยอะไรกัน พอพ้นร่างของอีกฝ่าย ปรวีจึงเอ่ยถามขึ้นทันที น้ำเสียงนั้นบ่งบอกเลยว่าหาเรื่อง ก็เรื่องทั่วๆไป โกหก ทำไมฉันจะต้องโกหกด้วย โกหกแล้วฉันได้อะไร อย่าให้รู้นะว่าเรื่องอะไร ฉันไม่ได้โง่นะ พริมาถอนหายใจอย่างเบื่อหน่าย คนแบบนี้อธิบายยังไงก็ไม่มีประโยชน์หรอก อยากได้อะไรหรือเปล่า ปรวีเอ่ยขึ้นเมื่ออารมณ์เมื่อครู่คลายลงและดูออกว่าพริมาคงอยากได้อะไรบ้างเหมือนกันตอนที่เธอติดตามหญิงสาวช่วงที่เป็นคนขับรถให้นายพิรทัศน์นั้นเธอเห็นหญิงสาวชอบกระจายแต่เวลานี้คงติดที่ว่าไม่มีเงินเลยสักบาทนั่นเอง ไปหยิบมาสิเดี๋ยวฉันจ่ายให้เอง ไม่ ฉันไม่คิดเป็นดอกเบี้ยหรอกนาถือว่าให้เป็นโบนัสที่เมื่อคืนทำให้ฉันพอใจ ใบหน้าขาวนวลแดงก่ำขึ้นทั้งอายทั้งโกรธ บ้าจริงทำไมต้องทำท่ากรุ้มกริ่มแบบนั้นด้วยนะ คุณมั่นใจนะว่าจะจ่ายให้ ฉันพูดคำไหนคำนั้น ดีงั้นก็เตรียมตัวกระเป๋าฉีกได้เลย ว่าแล้วพริมาก็เดินไปยังโซนกระเป๋าและเสื้อผ้าที่ตนเล็งไว้ทันที ปรวีสายหน้าและแอบอมยิ้มท่าทางแสนงอนเมื่อครู่ดูน่ารักเป็นธรรมชาติดี ถ้าเต็มใจด้วยซ้ำไม่ว่าพริมาจะซื้อเยอะแค่ไหนก็ตามแต่ดูจากท่าทางแล้วหญิงสาวน่าจะประชดมากกว่าแล้วก็เป็นจริงอย่างที่เธอคิดไว้พริมาหยิบเพียงของที่ต้องการไม่กี่ชิ้นเท่านั้นเอง กรวุฒิเดินกลับมาหาพริมาหลังจากที่คุยโทรศัพท์เสร็จ ชายหนุ่มรู้สึกแปลกใจเมื่อเห็นหญิงสาวซื้อของเพราะเมื่อครู่พริมาบอกว่าจะไม่ซื้ออะไรทั้งสิ้นแต่เขาคิดว่าหญิงสาวน่าจะเกรงใจเขามากกว่า คุณพริมาครับแล้วคืนนี้คุณจะพักที่โรงแรมไหนครับ กรวุฒิเอ่ยขึ้นเพราะคิดว่าหลังจากนี้หญิงสาวคงจะต้องหาห้องพักนั่นเอง ฉันยังไม่ได้จองเลยค่ะ งั้นเราไปหาโรงแรมพักที่เดียวกันดีไหมครับเวลากลับจะได้กลับพร้อมกันแต่เรื่องโรงแรมผมคงต้องถามเจ้าถิ่นก่อนครับว่ามีที่ไหนบ้าง นายหญิงปรวีครับพอดีผมอยากหาที่พักสักหน่อยไม่ทราบว่าคุณพอจะแนะนำสถานที่ให้หน่อยได้ไหมครับ ประโยคแรกกรวุฒิคุยกับพริมาส่วนประโยคหลังเขาหันมาถามนายหญิงปรวีเนื่องจากเป็นเจ้าถิ่น เรื่องนั้นไม่มีปัญหาค่ะธุรกิจครอบครัวของฉันก็ทำโรงแรมเหมือนกันอยู่ถนนฝั่งตรงข้ามนี่เองค่ะ หญิงสาวร่างสูงชี้ไปยังโรงแรมที่มีชื่อแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลนัก โรงแรมใหญ่โตหรูหราน่าเข้าไปพักทีเดียวเพราะด้านหน้าของโรงแรมตกแต่งเป็นสวนดอกไม้อย่างงดงามแถมยังติดชายทะเลอีกด้วยนั่นเอง แหมดีจังครับนอกจากจะเป็นเศรษฐีท่าเรือเจ้าของเรือสำราญและยังมีธุรกิจครอบคลุมหลายอย่างอีกแบบนี้สุดยอดมากเลยครับเมื่อกี้ผมกับคุณพริมายังปรึกษากันอยู่เลยครับว่าจะหาที่พักที่ไหน ดวงตาคมกริบตวัดหันมาทางพริมาทันที อ้อที่เห็นคุยกันเมื่อครู่นี้คือเรื่องจะไปหาที่พักนี่เองคิดจะชิงไปกับไอ้หมอนี่เหรอไม่มีทางสละ ปรวีฮึมฮัมอยู่ในใจ สำหรับคุณกรวุฒิกับคุณพริมาฉันไม่ปล่อยให้ต้องไปหาที่พักที่ไหนหรอกค่ะ โรงแรมของฉันมีอยู่หลายที่สามารถเลือกห้องได้เลยค่ะฟรีตลอดรายการ ฟรีอย่างนั้นเหรอครับ กรวุฒิทวนประโยคนั้นทั้งดีใจทั้งแปลกใจ ค่ะงั้นเราไปกันเลยค่ะก่อนที่จะลงเรือฉันโทรบอกพนักงานจัดเตรียมห้องพักไว้ให้พวกคุณเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะครับนายหญิงปรวี กรวุฒิเอ่ยอย่างตื้นตันที่หญิงสาวร่างสูงมีน้ำใจต่อตนมากมายขนาดนี้โดยหารู้ไม่ว่าแท้จริงแล้วปรวีไม่ต้องการให้พริมาคลาดสายตาต่างหาก ไม่นานนักปรวีก็พาทั้งหมดมายังโรงแรมของเธอพนักงานโค้งตัวให้ผู้เป็นเจ้าของโรงแรมอย่างนอบน้อมและมีพนักงานสาวสวยพาแขกของเจ้านายไปยังห้องพักที่ได้จัดเตรียมไว้ให้ซึ่งอยู่ชั้นเดียวกันทั้งหมดส่วนปรวีขอแยกตัวไปเคลียร์งานสักพักที่ห้องทำงานชั้นบนสุดของโรงแรม หน้าด้านตามมาจนได้นะยะหล่อนนะ เสียงหนึ่งดังขึ้นทางด้านหลัง เสียงหนึ่งดังขึ้นทางด้านหลังขณะที่พริมากำลังจะเปิดประตูเข้าห้องไปทำให้เธอต้องหันกลับมาและเป็นนารีนนท์นั่นเอง ก็เพราะเขาคิดว่าฉันไม่น่าจะเป็นนางบำเรอนะสิเขาถึงต้องให้ฉันตามไปที่นั่นที่นี่ทุกที่ พริมาสวนกลับยังหมั่นไส้เช่นกัน ประโยคนั้นทำให้นารีนนท์แทบจะเต้นเร่าๆผู้หญิงคนนี้ชักจะปราบยากเสียแล้วไม่เหมือนรายที่แล้วแล้วมาแค่ขู่นิดเดียวก็กลัวหัวหดหนีแทบจะไม่ทันแล้ว คิดเหรอว่าพี่ปริมเขาจะเลื่อนขั้นนางบำเรออย่างเธอขึ้นมาเทียบเท่าฉัน ใช่ค่ะคุณนารีนอกจากจะพยองชูคอแล้วยังหลงตัวเองอีก ลินินเอ่ยแทรกขึ้นเสริมเป็นลูกคู่พระเจ้านายสั่งให้ตามขึ้นมาดูแลพริมาแต่ลับหลังสาวใช้กลับไม่ยอมทำตามเพราะมีแบล็คหลังที่เป็นเป้าหมายอย่างนารีนนท์อยู่แล้วนั่นเอง ฉันว่าเธอกับผู้ชายคนนั้นก็เหมาะสมกันดีนะในเมื่ออยากจะกลับกรุงเทพเร็วๆทำไมไม่ให้เขาช่วยล่ะ นารีนนท์พยายามชี้โพรงให้กระรอกเพราะเห็นว่าปรวีชักเริ่มจะเห็นพริมาสำคัญมากขึ้นทุกทีแล้วอีกทั้งสายตาแปลกๆนั่นอีกมันทำให้เธอไม่มั่นใจเอาเสียเลยว่าผู้หญิงคนนี้จะเป็นแค่นางบำเรออีกต่อไปหรือเปล่า ทำไมหรอในเมื่อคุณบอกว่าอีกหน่อยเขาก็จะเบื่อนี่นา รออีกหน่อยจะเป็นไรไป พริมายั่วกลับยังหมั่นไส้และนั่นก็ทำให้คนฟังรู้สึกฉุนกึกขึ้นมาทันทีเช่นกัน เขาจะต้องเขี่ยเธอทิ้งแน่นอนไม่ต้องเป็นห่วงหรอกหรือถ้าหากผู้ชายคนนั้นรู้เข้าว่าเธอมาอยู่กับพี่ปริมในฐานะนางบำเรอเขาอาจจะไม่สนใจเธอก็ได้เพราะดูจากท่าทางแล้วเขาก็ชอบเธออยู่นี่นาเห็นเอาอกเอาใจกันน่าดู เขาเป็นสุภาพบุรุษต่างหากผู้ชายคนนี้เป็นคนดี ก็ดีแล้วนี่ พยายามทำให้พี่ปริมเข้าใจผิดสิ แสดงละครนิดๆหน่อยๆ รับรองว่าเธอได้กลับบ้านภายใน 24 ชั่วโมงนี้แน่นอน แหมช่างหวังดีจังเลยนะคะ แต่บังเอิญว่าฉันอยากจะอยู่ต่อจนกว่าเขาจะเบื่อมากกว่า แต่มาคิดๆดูอีกที การอยู่แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ไม่ต้องทำอะไร นั่งๆ นอนๆ ก็มีเงินใช้แล้ว แค่ออดอ้อนออเซาะชอเลาะนิดๆหน่อยๆ เท่านั้นเอง คนฟังแทบจะกรี๊ดแตก เมื่อชี้ทางให้หูตาสว่างแล้ว แต่อีกฝ่ายกลับไม่ยอมเล่นด้วย